ฉันยังไม่ตาย
ตอนนี้ก็ครบรอบ สิบ วัน ที่ฉันไปฉีด Exocell
กับ Dr.Oppa ที่เกาหลี
ฉีดไป ร้อย พันล้านเซลล์
หกแสนกว่าบาท
ได้หน้าตุ๊กแกมา
แต่หลังจากนั้น หก วัน
รูขุมขนหาย
เฮ้ยหน้ามันแน่นๆ
ผิวมันกระชับอะ
อันเนี้ยครบสิบวัน
คือผิวสวยมากจริงแก
นี่คือยิงแฟดใส่
ผิวแม่งเหมือนกระเบื้องเคลือบอะกลับมาดู before
ผิวสวยขึ้นแบบชัดเจน
จริง ๆเขาเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะ
แต่จะได้เป็น สิบพันล้านเซลล์
และนี่คือคุณปาล์ม
ผู้คร่ำหวอดในวงการศัลยกรรมเกาหลี
เป็นคนพาแย้มาทำที่นี่
ซึ่งคุณปาไม่ใช่ agent นะ
แต่เป็น partner คุณหมอเลย
ไปถึงปุ๊บเข้าอุโมงค์เช็คสภาพผิว
จะได้เห็นปัญหาผิวแบบชัดๆ ลึกเข้าไปในรูขุมขนเลย
แล้วก็ไปคุยกับหมอ
หมออายุ สี่สิบ กว่า
แต่หน้า สามสิบอะ
เพราะหมอฉีด Exocell
เนี่ย Exocell
ใช้คนเดียว สิบ กล่องไปเลย
ตอนทำหมอก็เปิดเพลงลูกทุ่งไปด้วย อ่ะเนี่ยหน้าตาหมอ
ฉันว่าผัวฉันดูซีรีส์เกาหลีเยอะไปว่ะ
อ่ะแกดู
นี่แค่ทำผิวนะ
แต่คือนอนหลับในห้องผ่าตัดใหญ่ไปเล่นใหญ่จะนึกว่ามาผ่านมที่เห็นว่าอัดได้
เลย เออ
ร้อยพันล้านเซลล์เยอะขนาดเนี้ยคือยาเขาดีไซน์มาให้ฉีดได้ความเข้มข้นเยอะใช้ยาน้อยเข้มข้นมาก
คือ แต่ ก็คือ ในสองซีซีแต่ถ้าเป็นเจ้าอื่น
มีสิบพันล้านเซลล์ มันต้องสิบซีซีเลยนะประคบเย็นลบยี่สิบองศา
เสร็จแล้ว จะได้หายไวๆ
แล้วก็ไปเที่ยวต่อกลับมาไทย
ก็ถ่ายตัวเนี้ย
ยี่ห้อเดียวกับที่ฉีดหน้าเลย
โคตรดี